สวัสดีครับผมชื่อคุณครูจรินทร์ สีบุดดี คุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนพวกเรานั้นได้เข้าโครงการการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น โดยเราทำงานร่วมกับโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1ในการทำงานพวกเรานั้น อันดับแรกเราจัดอบรมครูครบ 100% ก็คือครูทุกท่านนะครับได้ผ่านการอบรม และผ่านการศึกษาดูงาน หลังจากนั้นพวกเราก็มาจัด กิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียน ครบ 100% ก็คือจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นม.3 กิจกรรมที่พวกเรานั้นได้กิจกรรมเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือในเรื่องของการฝึกให้นักเรียนได้มีความรู้และสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นน้องๆได้ นั่นก็คือกิจกรรมพี่สอนน้อง มีกิจกรรมที่ ให้คุณหมอจากโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดให้ความรู้เป็นระยะระยะนะครับ และส่วนหนึ่งก็คือ การจัดนิทรรศการผลงานของนักเรียนในเรื่องของเพศวิถีศึกษา โดยเฉพาะนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ชั้นม.1 ม.2 ม.3 ได้ใช้นวัตกรรม QR Code เพื่อมาใช้แก้ปัญหาในเรื่องของการใช้ iPhone ซึ่งเด็กทุกวันนี้ มี iPhone แทบทุกคน แล้วเขามีอินเทอร์เน็ตในโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะสืบค้นข้อมูล โดยที่เราไม่รู้ว่าเขาสืบค้นยังไงนะครับมีประโยชน์ยังไงบ้าง ผมก็ได้นำปัญหาตรงนี้มาแก้โดยผลิต QR Code ให้กับนักเรียนในโรงเรียนทุกคนนะครับใช้ QR Code เป็น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นั้นนักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องๆได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือพวกเราได้ทำงาน ประสานความร่วมมือกันระหว่างชุมชนซึ่งเรามีเครือข่ายชุมชนด้วยนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล รวมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้ว ทำให้งานพวกเรานั้น เป็นลักษณะงานที่มีความร่วมมือประสานความร่วมมือ ทำให้งานพวกเรานั้นเกิดความสำเร็จเข้าใจกันในการที่จะแก้ปัญหา นะครับโดยเฉพาะนักเรียนถ้าเกิดมีปัญหาปั๊บเครือข่ายความร่วมมือของผู้ปกครอง ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยให้พวกเราได้ทำงานร่วมกันนะครับ ส่วนภายในโรงเรียนนั้นก็มีนักเรียนแกนนำซึ่งเราได้จัดอบรมให้นักเรียนมีนักเรียนแกนนำจำนวน 20 คน นักเรียนส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากที่เราจะได้รู้ข้อมูลเจาะลึกของนักเรียนที่เป็นปัญหาเพื่อนด้วยกันเขาจะคุยกันก่อน หลังจากที่นักเรียนแกนนำเนี่ยได้มีความรู้แล้วก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนในโรงเรียน พวกเราก็มีโอกาสที่จะ แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ ส่วนนี้ก็จากการทำงานก็ทำให้โรงเรียนพวกเรานั้นเคยมีปัญหาในเรื่องนี้เมื่อ 4-5 ปีก่อน ปัจจุบันนี้ปัญหานี้ไม่มีเลยนะครับทำให้ นักเรียนมีอัตราการตั้งครรภ์เป็นศูนย์ครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์ สมควรที่จะ พัฒนากิจกรรมนี้ให้ต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไปครับ
เพศวิถีศึกษานี่ครูมาสอนในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ครับทำให้พวกผมได้รับความรู้มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการคุมกำเนิด การช่วยตัวเองของผู้ชาย นอกจากนั้นพวกผม ยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ แล้วก็สามารถถ่ายทอดให้รุ่นน้องได้รับรู้ได้ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางทิพพร สีบุดดีรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมเป็นโรงเรียนขยายโอกาสมีนักเรียนทั้งหมด128คนคุณครู13คนนะคะ สาเหตุที่เราทำไมเลือก กิจกรรมนี้มาใช้ใน การเรียนการสอน ลดเวลาเรียนเพิ่มการเรียนรู้ก็เนื่องมาจากโรงเรียนของเราเนี่ยเคยมีปัญหาเด็กตั้งครรภ์ในวัยเรียน ปีละคนสองคนหรือบางทีไม่ตั้งครรภ์ก็มีเพศสัมพันธ์แล้วก็ต้องออกจากโรงเรียนไปนะคะ พอดีในปี 2559 นะคะทาง โรงพยาบาลและท่านศึกษานิเทศขณะนั้นท่านยังอยู่ที่สพปล.1นี่ท่านก็มาชวนให้เข้าองค์การเราเห็นว่าเป็นโครงการที่ ดีและก็สามารถนำมาใช้ได้ในโรงเรียนของเราเราก็เข้าร่วมโครงการปรากฏว่าหลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการแล้วนะคะนักเรียนของเรามีความรู้มากยิ่งขึ้น และก็สามารถถ่ายทอด ความรู้ให้กับ รุ่นน้องหรือบุคคลทั่วไปได้นะคะแล้วก็ช่วยทำให้นักเรียนเนี่ยกล้าที่จะพูดเรื่องเพศไม่ว่าจะพูดกับเพื่อนกับพ่อกับแม่หรือกับตัวครูเองแม้แต่ว่าเขามีปัญหาอะไรเขาก็กล้าที่จะเข้ามาขอคำปรึกษาจากเรานะคะก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งที่ สามารถแก้ปัญหา ในปัจจุบันซึ่งเป็นปัญหาหลักของเด็กวัยรุ่นของชาติไทยของเราได้ค่ะ